ณอวกาศแห่งหนึ่ง
นั่นมันนางเองเจิ้นนี่นา นางนี่ชักสวยเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะ แองกี้เบิร์ดมานี่
ทำเลยค่ะ
เห็นนางเอ็นเจนไหม มันชักจะสวยเกินหน้าเกินตาเราไปเกินไปแล้วนะ ฉันจะสั่งให้แกอะไปจัดการกับมัน เข้าใจไหม ไปยืนบนกง มานี่ ไปนะ เตรียมพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม
ระยะเวลาผ่านไป 599 ปี จากซากศพที่เป็นนางฟ้าแสนสวยก็กลายเป็นอีแพง
กระจกอยู่ไหนเนี่ย เอามาสิ ทำไมหน้าตาฉันไม่สวยแบบนี้ ฉันอยากสวย ฉันอยากศัลยกรรม ฉันอยากเป็นดารา
มีอะไรให้ผมรับใช้หรือครับ
ฉันต้องการศัลยกรรม
ได้ผมจัดให้
นี่มันนางฟ้านี่นะ
คุณ ผมชอบคุณเราเป็นแฟนกันเถอะ ผมว่าเราไปเที่ยวด้วยกันดีกว่า
ที่รักเราจะไปไหนกันดีหรอ
ไปเที่ยวอวกาศ
แลกพบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ
ปิงปิง
แจ็คสเปโร่ชอบได้
และเราก็หากันจนเจอ
จุบจุบ
จูบจูบจูบเลย จูบเลย จูบเลย จบแล้ว
ครับ